ถ้าจิตใจของคุณกำลังว้าวุ่น ความคิดของคุณกำลังสับสน และอารมณ์ความรู้สึกของคุณกำลังเคว้งคว้างเลื่อนลอย ถ้าคุณกำลังอยู่ในภาวะที่ไร้จุดหมายในชีวิต ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม และเพื่ออะไร ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่า กำลังหายใจทิ้งไปวันๆ และคุณอยากจะหลุดพ้นจากสภาพแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ฟังคลิปนี้ครับ พี่น้องที่รักครับ คุณกำลังอยู่ในซีรีส์สุขใจได้เสมอแบบคริสเตียน ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 5 แล้วนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้คุณย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า โดยค้นหาได้ใน playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องครับ มนุษย์เราก็ประกอบด้วยร่างกาย จิตใจ และก็จิตวิญญาณนะครับ จิตวิญญาณคือส่วนที่ใช้ติดต่อสัมผัสกับพระเจ้านะครับ ผมจะขอยกคำอุปมาที่จะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ของความแตกต่างระหว่างร่างกายจิตใจ และจิตวิญญาณนะครับ กาลครั้งหนึ่งมีลิงตัวหนึ่งรู้สึกหิว และมันก็ไปเด็ดเอากล้วยมากินจนอิ่มท้อง แล้วก็นอนหลับไปอย่างสุขสบาย ต่อมาเวลาเย็นของวันนั้น ก็มีชายคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้า ยังไม่ได้เป็นคริสเตียน เดินผ่านมาที่สวนกล้วยนั้น แล้วเขาก็รู้สึกหิว เขาจึงไปเด็ดเอากล้วยมากิน เมื่อกินอิ่มแล้ว เขาก็มองเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตก มีสีสันสวยงามมาก เขาจึงรู้สึกดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงาม และก็คิดในใจว่าช่างสวยงามจริงๆ ชายคนนี้ มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกกับความสวยงามของวิวทิวทัศน์ ซึ่งลิงไม่มี อารมณ์ความรู้สึกดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ ลิงก็แค่กินกล้วยให้หายหิว แล้วก็นอนหลับสบายเท่านั้น ลิงไม่ได้มีความรู้สึกแบบเดียวกับเขาไปด้วย ต่อมานะครับก็มีชายอีกคนหนึ่งเป็นคริสเตียน แล้วก็มีความเชื่อในพระเจ้าอยู่แล้ว เขาเดินผ่านมา แล้วก็รู้สึกหิวเช่นเดียวกัน ก็เลยเด็ดเอากล้วยมากิน เขาก็ทำแบบเดียวกับชายคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า แล้วก็ทำแบบเดียวกับลิง แต่ว่า เขา ไม่เพียงแต่ดื่มด่ำกับความสวยงามของบรรยากาศยามเย็นเท่านั้น ขณะเดียวกันคริสเตียนคนนี้ เขาก็ได้สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เขาจึงคุกเข่าลง ชูมือขึ้นพร้อมกับพูดว่า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับกล้วย และขอบคุณพระเจ้าสำหรับวิวทิวทัศน์ที่แสนงดงามนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง คุณจะเห็นว่า ตอนนี้ชายคริสเตียนคนนี้เขาได้ทำในสิ่งที่ ชายอีกคนหนึ่งทำไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าเขามีจิตวิญญาณที่บังเกิดใหม่ และก็มีปฏิสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวเขา เขาจึงทำในสิ่งที่ทั้งลิงและชาย อีกคนหนึ่งทำไม่ได้ เขาสามารถที่จะสนทนากับพระเจ้าและจิตวิญญาณของเขา ก็สัมผัสกับจิตวิญญาณของพระเจ้า ซึ่งทั้งลิงและชายที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็ทำไม่ได้แบบเขา ที่จะมาสัมผัสจิตวิญญาณของพระเจ้าได้แบบเดียวกับเขา พี่น้องที่รักผมหวังว่าตัวอย่างนี้คงจะพอทำให้คนได้เข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ คือสำหรับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านั้นจิตวิญญาณของเขาก็ตายอยู่แล้วในการบาปนะครับ ถูกแยกห่างจากพระเจ้า แต่ว่าสำหรับคริสเตียนเรา เมื่อ เราต้อนรับพระเยซูคริสต์ในวันนั้นจิตวิญญาณเราก็บังเกิดใหม่ขึ้นมา เพราะว่าเราได้รับการไถ่บาปแล้วจิตวิญญาณที่ตายแล้วของเราจึงฟื้นขึ้นมาใหม่ หลังจากบังเกิดใหม่ จิตวิญญาณเราก็เป็นทารก และเราก็จะต้องได้รับการฟูมฟักเลี้ยงดูด้วยพระคำพระเจ้า เพื่อให้จิตวิญญาณของเราจะได้เติบโตขึ้นไปสู่ความไพบูลย์ในพระคริสต์ หรือก็คือสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์นั่นเองล่ะครับ พี่น้องครับเนื่องจากจิตวิญญาณเป็นตัวควบคุมจิตใจ และจิตใจก็เป็นตัวควบคุมร่างกาย ดังนั้น ถ้าจิตวิญญาณของคุณเติบโตเข้มแข็ง ในพระคุณความรักของพระเจ้า คุณก็จะมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับพระองค์นะครับ โดยผ่านทางการสัมผัสกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ภายในตัวคนอยู่แล้ว และฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำให้จิตใจ และร่างกายของคุณหายป่วยทุกชนิด คุณจะมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่แข็งแรงไปด้วย ตามจิตวิญญาณที่เติบโตของคุณนั้น ดังนั้น ลำดับความสำคัญจึงต้องเริ่มต้นที่การทำให้ตัวคุณเองมีสุขภาพจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยมซะก่อนนะครับ แล้วคุณก็จะได้มีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดีเยี่ยมตามมาภายหลัง ดังที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าให้แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ นั่นก็หมายถึงว่าคุณควรจะแสวงหาที่จะทำให้จิตวิญญาณของคุณใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าให้มากที่สุดซะก่อน แล้วสุขภาพจิตใจสุขภาพกายของคุณก็จะดีขึ้นตามมา แล้วมันก็จะทำให้คุณดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสูงสุด ซึ่งมันก็จะทำให้คุณได้รับสิ่งทั้งปวงเพิ่มเติมมาภายหลังนั่นเองแหละครับ คุณสามารถที่จะทำให้จิตวิญญาณของคุณเข้มแข็งเติบโตขึ้นได้โดยรับฟังคลิปในซีรีส์ความมั่งคั่งด้านจิตวิญญาณ ซึ่งผมก็ได้แชร์เอาไว้แล้ว คุณสามารถเข้าไปค้นหาและก็รับฟังได้ใน เพลย์ลิสต์ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องครับสำหรับในซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับด้านจิตใจนะครับ คือการทำให้สุขภาพจิตใจดีขึ้น อันเป็นผลมาจากการที่มีสุขภาพจิตวิญญาณที่ดี การที่มนุษย์เรามีปัญหาทางจิตใจ เช่น มีความทุกข์ใจ มีความเหงา มีความเครียด วิตกกังวล หดหู่ ซึมเศร้า สับสนวุ่นวายใจ ก็ล้วนเกิดจากการมีสุขภาพจิตวิญญาณที่ย่ำแย่ และสุขภาพจิตวิญญาณที่ย่ำแย่ ก็มักจะเกิดจากการห่างเหินในความสัมพันธ์กับพระเจ้านั่นเองล่ะครับ พี่น้องครับ แล้วจิตใจประกอบไปด้วยอะไรล่ะครับ จิตใจก็ประกอบไปด้วยความคิด อารมณ์ความรู้สึก และเจตนารมณ์นะครับ ในคลิปก่อนหน้าผมก็ได้แบ่งปันถึงวิธีแก้ปัญหาด้านความคิดและอารมณ์ความรู้สึกไปแล้ว เช่น ความเหงา ความเครียด วิตกกังวล ส่วนสำหรับในคลิปนี้ผมจะแบ่งปันถึงเจตนารมณ์นะครับ เจตนารมณ์นั้นคืออะไร มันก็คือจุดมุ่งหมายในใจนะครับ หรือก็คือเป้าหมาย หรือความมุ่งหมาย อะไรบางอย่างในใจ คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าจิตวิญญาณของเขาตายแล้วในการบาปของการไม่เชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้น เจตนารมณ์เป้าหมายชีวิตของเขา ก็คือทำทุกอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง เช่น ถ้าเขาต้องการให้ตัวเองพ้นทุกข์ เป้าหมายชีวิตของเขาก็คือต้องแสวงหาหนทางดับทุกข์ ถ้าเป้าหมายของเขาคือต้องการเป็นมหาเศรษฐี เขาก็จะดิ้นรนทุกวิถีทางหาเงินให้ได้มากที่สุด แต่สำหรับคริสเตียนเรานะครับ พวกเรามีจิตวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้ว แล้วก็เป็นส่วนที่ใช้สัมผัสพระเจ้า ดังนั้นเป้าหมายในชีวิตของคริสเตียน เราจึงมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะใช้เวลาสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้า ตั้งแต่เรายังอยู่บนโลกไปจนชั่วนิรันดรนะครับ และเราก็มีชีวิตอยู่เพื่อตอบสนองความต้องการของพระเจ้า และก็ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เพราะเรามั่นใจว่าน้ำพระทัยของพระองค์นั้นดีเยี่ยมเสมอสำหรับเรานะครับ ดังนั้นการตั้งเป้าหมายหลักของชีวิตคริสเตียนก็คือ เพื่อเราจะได้อยู่ในการทรงสถิตกับพระเจ้า แล้วก็มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้า และได้รับใช้พระเจ้าตามพรสวรรค์ และของประทานฝ่ายวิญญาณที่ เราได้รับมา การรับใช้พระเจ้าตามพรสวรรค์หมายถึง การประกอบอาชีพการงานที่จะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนอื่น ในสิ่งที่เขาไม่มีพรสวรรค์แบบเดียวกับเรา ส่วนการรับใช้พระเจ้าตามของประทานฝ่ายวิญญาณก็หมายถึง การเป็นพระพรให้กับพระกายของพระคริสต์ด้วยการหนุนใจเสริมสร้างกัน และการเป็นพระพรให้กับชาวโลกที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าในด้านฝ่ายวิญญาณด้วยการประกาศข่าวประเสริฐและสร้างสาวก เป็นการสำแดงชีวิตที่รักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง นี่คือเจตนารมณ์หรือเป้าหมายหลักของคริสเตียนเรานะครับ สำหรับเป้าหมายในชีวิตด้านอื่นๆของคริสเตียน จึงเป็นเป้าหมายรองนะครับ เช่น เป้าหมายในการทำงานที่ดี เป้าหมายทางการเงินที่ดี เป้าหมายในการมีสุขภาพร่างกายที่ดี เป้าหมายในการมีสุขภาพจิตใจที่ดี เป้าหมายในการมีสุขภาพจิตวิญญาณที่ดี เป้าหมายในการมีความสัมพันธ์ที่ดี เป้าหมายในการมีคู่ครองและครอบครัวที่ดี เป้าหมายในการเลี้ยงลูกที่ดี เป้าหมายเหล่านี้นะครับล้วนเป็นเป้าหมายรอง ซึ่งจะสนับสนุนเป้าหมายหลัก นั่นก็คือมีชีวิตเพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องที่รักถ้าคุณมีสภาพจิตใจที่สับสน เบื่อหน่าย เซ็ง หดหู่ ท้อแท้ ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนสำหรับชีวิตในแต่ละด้านของคุณนะครับ พี่น้องครับชีวิตคนเราก็เปรียบเสมือนเรือ ที่เป็นนาวาชีวิตนะครับ ถ้าเรือไม่มีหางเสือ มันก็จะเคว้งคว้างเลื่อนลอย แล้วก็เฉไปเฉมาตามลมมรสุมที่เข้ามาปะทะ อารมณ์ความคิดจิตใจของคุณจึงแกว่งไปแกว่งมาตามสถานการณ์ แล้วก็เป็นผลให้คุณขาดสันติสุขแท้ตามพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ ดังนั้นผมขอหนุนใจให้คุณ ตั้งเป้าหมายของชีวิตคุณในทุกด้านให้ครบทั้ง7ด้าน แล้วคุณจึงจะได้รับการเติมเต็ม มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ และเป็นชีวิตที่เป็นท่อพระพรไปสู่คนอื่นได้ ทั้งด้านวัตถุและด้านจิตวิญญาณนะครับ พี่น้องครับเวลาที่ตั้งเป้าหมายชีวิตในด้านต่างๆ คุณต้องมีความชัดเจน ในด้านนั้นๆ แบบชนิดที่เรียกว่าวัดผลได้ด้วยนะครับ คือถ้าเป้าหมายที่วัดผลไม่ได้ มันก็จะเป็นเพียงแค่ความฝันหรือเป็นเพียงนิมิตเท่านั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณฝันอยากจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในเกาะภูเก็ตที่สวยงาม แต่คุณไม่มีรายละเอียดเลยว่าจะไป ด้วยวิธีไหนอย่างไรเมื่อไหร่วันใด มันก็จะไม่มีอะไรที่จะเป็นตัววัดความคืบหน้า มันก็เลยจะเป็นเพียงแค่ความฝันที่เลื่อนลอยเท่านั้นเองล่ะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอาความฝันนั้นมา กำหนดเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนเจาะจง เช่น คุณจะเดินทางไปภูเก็ต ด้วยเครื่องบินไม่ใช่ด้วยรถยนต์ คุณจะไปในวันที่ 10 ธันวาไม่ใช่ 10 พฤศจิกา คุณจะออกเดินทางเวลา บ่ายโมงครึ่งไม่ใช่บ่ายสามครึ่ง นี่คือเป้าหมายที่ชัดเจนวัดผลได้นะครับ พี่น้องที่รักกันมีเป้าหมายที่ชัดเจนวัดผลได้นี้นะครับ มันจะช่วยให้คุณ เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นการลงมือทำอย่างกระตือรือร้น มันจะช่วยให้คุณดำเนินชีวิตเหมือนกับมีหางเสือที่ควบคุมบังคับทิศทางไปตามทิศทางที่คุณต้องการ ไม่เคว้งคว้างเลื่อนลอย ทุกๆเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะดำเนินชีวิตแบบมีหางเสือ คุณจะควบคุมนาวาชีวิตของคุณให้มุ่งตรงไปยังทิศทาง ที่จะนำไปสู่เป้าหมายของคุณอย่างถูกต้องรวดเร็ว ความคิดจิตใจของคุณก็จะไม่สับสนวอกแวก การตัดสินใจในกิจกรรมต่างๆของคุณก็จะมีรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเป้าหมายชีวิตในด้านต่างๆทั้ง7ด้านของคุณนั้น มันควรจะต้องเป็นไปในทิศทางของการที่จะได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับ เพราะว่าการรับใช้พระเจ้านั้นเป็นเป้าหมายหลักและเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตของคริสเตียนเรานะครับ เช่น คุณมีเป้าหมายต้องการมีสุขภาพจิตวิญญาณที่ดีขึ้น ก็เพื่อรับใช้พระเจ้า คุณมีเป้าหมายสุขภาพจิตใจที่ดีขึ้น ก็เพื่อรับใช้พระเจ้า คุณมีเป้าหมายสุขภาพร่างกายที่ดี ก็เพื่อรับใช้พระเจ้า คุณมีเป้าหมายสุขภาพทางการเงินและการงานที่ดี ก็เพื่อรับใช้พระเจ้า คุณมีเป้าหมายมีคู่ครองที่ดี ก็เพื่อรับใช้พระเจ้า คุณมีเป้าหมายความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน ก็เพื่อรับใช้พระเจ้า คุณมีเป้าหมายในการเลี้ยงลูกให้ดี ก็เพื่อรับใช้พระเจ้า สรุปง่ายๆก็คือเป้าหมายชีวิตทั้ง7ด้านของคุณนั้น ควรจะต้องเป็นเป้าหมายรอง และเป็นเป้าหมายที่สนับสนุนเป้าหมายหลักก็คือเป้าหมายในการรับใช้พระเจ้านั่นเองล่ะครับ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายชีวิตทั้ง7ด้านได้แล้ว คุณก็เอาเป้าหมายชีวิตทั้ง7ด้านต่างๆนั้น มาอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็ย่อมจะตอบคำอธิษฐานของคุณแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายที่มุ่งไปสู่เป้าหมายหลัก ก็คือการได้รับใช้พระเจ้านั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รัก แต่คุณจะต้องตระหนักว่าการจะก้าวไปถึงเป้าหมายในแต่ละด้านนั้น คุณต้องมีความฝันขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งก็คือนิมิตนั่นเอง คุณสามารถที่จะแสวงหานิมิตได้โดย การ สอบถามจากพระเจ้านะครับ พระเจ้าจะมีการทรงเรียกและก็มีความฝันของพระองค์ ตลอดชีวิตของคุณไว้ว่าอย่างไร เมื่อคุณได้รับรู้ถึง นิมิตหรือความฝันของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตคุณแล้ว คุณก็นำมาอธิษฐาน ขอการตั้งเป้าหมายสำหรับชีวิตด้านต่างๆ ที่จะก้าวไปสู่ความฝันหรือนิมิตนั้น และดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระองค์ในทุกๆวัน เพื่อที่จะก้าวไปถึงเป้าหมายนั้นๆนะครับ ตัวอย่างการตั้งเป้าหมายในด้านการทำงาน ก็คือ จะต้องเป็นงานที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้พรสวรรค์ของเราไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนอื่น และก็ได้ใช้ของประทานในการรับใช้ของเราไปช่วยเหลือพี่น้องในพระกายพระคริสต์ และประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวกควบคู่กันไปด้วย ซึ่งสำหรับตัวผมแล้วผมได้รับการทรงเรียก ให้สร้างพระวิหารที่มีชีวิต ก็คือประกาศข่าวประเสริฐและก็สร้างคริสเตียนให้เป็นวิหารที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จากนั้นผมก็ได้รับนิมิตให้เข้าไปสร้างสัมพันธ์ในชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศไทย เพื่อนำข่าวประเสริฐเข้าไปในชุมชน และก็สร้างผู้เชื่อในชุมชนต่างๆ ให้เป็นวิหารของพระเจ้า นี่คือความฝันของพระเจ้าที่มีต่อผม แต่ว่ามันก็ยังเป็นฝันที่เลื่อนลอย ดังนั้นผมจึงต้องกำหนดเป้าหมายขึ้นมา ว่าผมจะเข้าไปในชุมชน ไหนในวันไหนอย่างไร และเข้าไปในชุมชนไหนก่อนชุมชนไหนหลัง และจะสร้างให้เกิดผู้เชื่อที่เป็นวิหารของพระเจ้า จำนวนกี่คน มีกี่ครอบครัวที่จะเปิดบ้านเป็นโบสถ์ การตั้งเป้าหมายหลักในการรับใช้พระเจ้าที่ชัดเจนแบบนี้ จะเป็นการทำให้ความฝันมีความชัดเจนจนสามารถที่จะวัดผลได้ ซึ่งมันจะกระตุ้นให้ผมเกิดการลงมือทำ ไม่ใช่เอาแต่นั่งฝันอย่างเลื่อนลอยนะครับ พี่น้องครับเมื่อมีเป้าหมายหลักที่ชัดเจนแบบนี้แล้ว คุณรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็ส่งผลให้ผมมีเป้าหมายรองด้านอื่นๆตามมาทันที ผมจึงมีเป้าหมายรองในการทำธุรกิจ ที่จะ สามารถเข้าไปเป็นพระพรให้กับชุมชนต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนในชุมชน และก็จะได้นำไปสู่การทำให้เป้าหมายหลักสำเร็จนะครับ และด้วยเป้าหมายหลักในการรับใช้พระเจ้านี้ ก็ทำให้ผมเกิดเป้าหมายรองทางด้านการเงินตามมาด้วย คือจะต้องมีเงินมากพอ มีเงินล้นเหลือ ที่จะสนับสนุนช่วยเหลือผู้คนในชุมชนต่างๆ ให้มีงานทำ มีรายได้ และสนับสนุน การประกาศและสร้างสาวก การสร้างคริสตจักรในชุมชน แล้วจะต้อง support ครอบครัวของผมเองได้ด้วย จะต้องมีเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ มีในวันไหน มีเมื่อไหร่ มีอย่างไร เพื่อนำเงินมาสนับสนุนเป้าหมายหลักในการรับใช้พระเจ้า นี่ก็คือเป้าหมายรองในด้านการเงินของผมนะครับ พี่น้องครับสำหรับเป้าหมายชีวิตด้านอื่นๆที่เป็นเป้าหมายรอง ก็จะต้องมีจุดประสงค์เพื่อนำมาสู่การบรรลุ ความสำเร็จในเป้าหมายหลัก คือการรับใช้พระเจ้า ด้วยเช่นกันทั้งหมดนะครับ เช่น เป้าหมายในการดูแลตัวเองก็คือ จะต้องมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดีเยี่ยม เพื่อจะได้มีเรี่ยวแรง มีกำลัง มีสติปัญญา ในการประกอบอาชีพการงาน และก็รับใช้พระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐและสร้างสาวกได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะเริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเมื่อไหร่วันไหน จะเริ่มออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอตั้งแต่เมื่อไหร่วันไหน ด้วยวิธีไหน จะเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าอย่างจริงจังสม่ำเสมอตั้งแต่วันไหนเมื่อไหร่ นี่แหละครับเป็นการตั้งเป้าหมายที่มีความชัดเจนในเรื่องกำหนดเวลาที่แน่นอน วัดผลได้ สำหรับเป้าหมายในการแต่งงานก็คือมีคู่ครองหรือหุ้นส่วนชีวิตเป็นคนที่รักพระเจ้า เพื่อจะได้หนุนใจเสริมสร้างกันและอธิษฐานเผื่อกันและกัน และจะต้องเป็นคนที่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง นำพรสวรรค์มาหนุนเสริมกัน เพื่อช่วยกันประกอบอาชีพการงานให้เป็นพรไปยังเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ และก็นำของประทานมาหนุนเสริมกัน เพื่อช่วยกันและกันในการรับใช้พระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐและสร้างสาวกเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณให้กับชาวโลก ต้องกำหนดลงไปให้ชัดเจนว่าจะมีคู่ครองในวันไหนเดือนไหนปีไหน สามารถวัดผลได้ชัด แต่ว่าคุณต้องไม่ลืมอธิษฐานด้วยนะครับ ให้เป็นไปตามเวลาที่เหมาะสมที่สุดของพระเจ้า เพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าเรื่องคู่ครองนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองฝ่ายเดียวนะครับ มันไม่เหมือนเป้าหมายเรื่องการงานการเงิน หรือเป้าหมายด้านการดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตของคุณ ซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องของตัวคุณเองฝ่ายเดียว แต่ว่าพอมาพูดถึงเรื่องของคู่ครองคู่พระพร มันไม่ได้เป็นเรื่องของคุณฝ่ายเดียว การตั้งเป้าหมายของคุณนั้น มันจึงไม่สามารถที่จะระบุได้อย่าง แม่นยำว่าจะต้องเป็นไปตามนั้น ในวันนั้นเดือนนี้หรือเดือนนั้น วันปีนั้นจะต้องมีคู่ครอง เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคู่พระพรของตัวคุณด้วย พระเจ้าก็ต้องเตรียมชีวิตเขาให้พร้อมสำหรับคุณด้วยเช่นกัน มันจึงเป็นการที่จะต้อง ไว้วางใจว่าพระเจ้าจะทรงนำให้ได้มาจ๊ะเอ๋เจอกับคุณเมื่อไหร่ และด้วยวิธีไหนอย่างไรเมื่อไหร่วันไหนนะครับ สรุปการตั้งเป้าหมายที่ดีนั้นก็คือ เป้าหมายจะต้องมีความเฉพาะเจาะจงที่สามารถวัดผลได้แน่นอน และก็มีความเป็นไปได้ แล้วก็สอดคล้องกับเป้าหมายหลักคือรับใช้พระเจ้านะครับ โดยมีกำหนดเวลาที่แน่นอนตายตัว ถ้าคุณพูดว่าฉันต้องการลดน้ำหนัก นี่ก็เป็นเป้าหมายที่กว้างเกินไป คุณจะต้องเจาะจงลงไปอีกว่าคุณต้องการลดน้ำหนักให้ได้กี่กิโล ภายในเวลากี่เดือน หรือถ้าคุณตั้งเป้าหมายด้านสุขภาพฝ่ายวิญญาณว่า คุณจะขยันเฝ้าเดี่ยว เข้าเฝ้าพระเจ้าให้มากขึ้น ถ้าคุณตั้งเป้าแค่นี้ มันก็เป็นเป้าหมายที่เลื่อนลอยนะครับ คุณจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนลงไปว่า คุณจะ เริ่มเข้าเฝ้าพระเจ้าในวันที่เท่าไหร่ และคุณจะใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง ในทุกเช้าเพื่อเข้าเฝ้าพระองค์ นับตั้งแต่วันไหน และคุณจะอ่านพระคัมภีร์วันละกี่บทประกอบ กับการเฝ้าเดี่ยวนั้น พี่น้องครับการมีเป้าหมายที่ชัดเจนแบบนี้แหละ มันจะเปลี่ยนความฝันที่เลื่อนลอย ให้กลายเป็นการลงมือทำ และมันก็จะนำคุณคืบหน้าไปสู่เป้าหมายได้ พี่น้องที่รักวิธีแก้ปัญหาสภาพจิตใจที่สับสนเลื่อนลอยเคว้งคว้าง ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร นี่ก็คือการจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ ขอหนุนใจว่าเมื่อคุณฟังคลิปนี้แล้ว ก็ให้เริ่มนั่งลงแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า ในขณะที่ตั้งเป้าหมายชีวิตให้ครบทั้ง7ด้าน และให้ทั้งเป้าหมายทั้ง7ด้านนี้สนับสนุนเป้าหมายหลักก็คือการรับใช้พระเจ้า ถ้าคุณมีเป้าหมายครบถ้วนทั้ง7ด้านของชีวิตคุณแล้ว คุณก็จะพบว่าคุณจะสุขใจได้ตลอดเลยนะครับ แบบคริสเตียน ก็คือตื่นมาปั๊บคุณก็รู้ตัวว่าคุณจะต้องทำอะไร และคุณก็จะเริ่มมองเห็นช่องทางโอกาสต่างๆ ที่พระเจ้าจะส่งเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะเริ่มมีโฟกัส มีหางเสือเรือ ที่จะควบคุมทิศทางชีวิตของคุณ ให้เคลื่อนไปสอดคล้องกับแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่เสมอ คุณจะเริ่มคิดออกมากขึ้นว่า คุณจะประกอบอาชีพการงานอะไร คุณควรจะมีคู่ครองแบบไหนอย่างไร คุณจะมีสถานะทางการเงินมั่งคั่งเท่าไหร่อย่างไร คุณจะมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้ด้วยวิธีไหนอย่างไร พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเริ่มเคลื่อนไหวในตัวคุณ เมื่อคุณเริ่มมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ และเป็นเป้าหมายที่สอดคล้องกับนิมิตหรือความฝันที่พระเจ้าให้กับคุณไว้ และพระเจ้าก็จะเริ่มบังคับบัญชาทรัพยากรต่างๆ ที่จำเป็นในการขับเคลื่อนชีวิตคุณให้ก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ทีละคืบทีละคืบทุกๆวันนะครับ พี่น้องครับถ้าคุณได้รับประโยชน์หรือได้รับพระพร ก็ฝากกดไลค์เขียนคอมเมนต์หรือกดแชร์ไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงพี่น้องคริสเตียนทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ พี่น้องคริสเตียนเราก็จะได้ไม่สับสนในการดำเนินชีวิต มีทิศทาง มีชีวิต มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตทั้ง7ด้าน และมุ่งไปสู่เป้าหมายหลักก็คือการรับใช้พระเจ้าด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ